ชาวสระบุรีใจเกินร้อยจากใจถึงกายสู่ชายแดนแห่ร่วมบริจาคโลหิตช่วยชีวิตทหารพลเรือนแน่นโรงพยาบาล วันนี้ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่โรงพยาบาลสระบุรีชาวจังหวัดสระบุรีเข้าร่วมกิจกรรมกับเหล่ากาชาดจังหวัดสระบุรี มีการรับบริจาคโลหิตครั้งใหญ่มีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือทหารหาญและประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนไทย กัมพูชาพร้อมทั้งเติมปริมาณโลหิตสำรองสำหรับความต้องการภายในจังหวัดเอง ซึ่งได้รับความร่วมมือจากประชาชนอย่างล้นหลาม โดยมีนายบัญชาชวรินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีและรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีและคณะนายอำเภอฝ่ายปกครองเข้าร่วมกิจกรรมการบริจาคโลหิตกับประชาชน ชาวสระบุรีในครั้งนี้กันอย่างพร้อมเพรียง กิจกรรมนี้ไม่เพียงแต่เติมเต็มคลังโลหิตที่จำเป็นแต่ยังเป็นการแสดงพลังแห่งความสามัคคีและน้ำใจของชาวสระบุรีที่พร้อมยืนเคียงข้างเพื่อนร่วมชาติในยามวิกฤตและเป็นแบบอย่างที่ดีของการช่วยเหลือสังคมอย่างแท้จริง ร้อยตรีสุประวีบุญทิคำบรรณาธิการข่าว รายงาน
ค่ะเอาสวัสดีก่อนเนาะคะแนะนำตัวนิดนึงคือนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสระบุรีนะคะกิจกรรมที่เราทำในวันนี้ก็เพื่อเป็นการบริจาคโลหิตนะคะสำหรับสำรองไว้ใช้คงคลังทั้งที่ของจังหวัดสระบุรีเองซึ่งเราเนี่ยมีความขาดแคลนนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเราทุกคนเป็นคนไทยเราก็จะช่วยเหลือประเทศชาติของเรานะคะดังนั้นถ้ามีส่วนหนึ่งเราก็จะไปช่วยสนับสนุนช่วยเพื่อช่วยเหลือปัญหาของทางด้านชายแดนไทยเขมรของเรานะคะทั้งทหารหรือผู้ประสบภัยผู้ประสบเหตุที่จังหวัดตรงนั้นระแวกตรงนั้นนะคะรวมทั้งเนี่ยใช้เอาไว้ใช้ในกิจการของโรงพยาบาลของเราก็ต้องขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจที่มาให้ความช่วยเหลือเราในวันนี้มาแบบล้นหลามมากบางคนเนี่ยมาแล้วสามวันสามคืนเพื่อจะรอบริจาคต้องขอบคุณประชาชนชาวสระบุรีทุกๆคนค่ะที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีขอบคุณมากค่ะ
นะในครอบครัวมีใครเป็นไวรัสตับอักเสบไหมคะตอนนี้มีแผลบาดแผลอักเสบแผลร้อนในในช่องปากไหม
วันนี้จัดกิจกรรมรับบริจาคโลหิตค่ะ เพื่อทหารหาญแล้วก็ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจาก การวางระเบิดที่เขตชายแดนค่ะ
จำนวนเลือดนี่ตอนนี้ต่อวันนี้เรารับบริจาคได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ค่ะเมื่อวานนี้มีผู้ประสงค์มาบริจาคประมาณสามร้อยกว่าท่านค่ะได้เลือดประมาณสองร้อยถุงค่ะแล้ววันนี้ก็เราเริ่มให้บริการตั้งแต่เช้าจนถึงสองทุ่มค่ะก็คาดว่าจะมีประชาชนทยอยมาบริจาคเรื่อยๆค่ะวันนี้ก็อย่างที่เห็นค่ะ
จะดำเนินการรับเปิดรับบริจาคนี่กี่วันครับ
ค่ะก็จะเปิดรับบริจาคไปจนถึงวันจันทร์ที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมค่ะ
ครับอยากให้ท่านผอเชิญชวนประชาชนนะครับ
ค่ะก็อยากเชิญชวนประชาชนชาวสระบุรีและก็ชาวจังหวัดใกล้เคียงนะคะได้เข้ามา ร่วมบริจาคเลือดนะคะซึ่งนอกจากการบริจาคเพื่อทหารหาญและก็ประชาชนที่ได้รับผลกระทบแล้วชาวสระบุรีเองก็ยังมีความต้องการใช้เลือดสำหรับการผ่าตัดค่ะซึ่งทุกวันนี้เนี่ยเลือดที่เราได้เนี่ยจะตกประมาณวันเดือนละประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ถุงแต่ว่าจริงๆความต้องการเราอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถุงค่ะแต่ว่ายังไงก็ตามนะคะช่วงนี้เนื่องจากว่ามีผู้มาบริจาคเลือดเป็นจำนวนมากแต่ว่าอย่างที่ทราบค่ะว่าเลือดเนี่ยจะมีอายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า วันดังนั้นในช่วงหลังจากนี้ค่ะถ้าเรามีความต้องการที่ส่งไปแล้วเพียงพอแล้วเนี่ยเราอาจจะขออนุญาตให้คิวไว้ค่ะให้ท่านมาลงคิวไว้แล้วก็พอความต้องการเริ่มลดลงเราก็จะแจ้งข่าวท่านว่าให้ท่านทยอยมาบริจาคค่ะ
ครั้งแรกเลย
ปุ๊บเลยเนี่ย ไอ้เดี๋ยว
แรกอ่ะ
ตั้งใจตั้งใจมาก
ตั้งใจมาก
อยาก อยากให้
อยากให้ ครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ใจใจล้วนๆเนาะ
ยี่สิบเจ็ดครั้ง แล้วทำไมถึงมาวันนี้คะ
กำลังดี
ให้บริการ ให้โรงพยาบาลไปใช้ เดือน เราไม่รู้คนที่สุด ขอบคุณมากนะ
ครับผม
วันนี้นะคะเรามาบริจาคเลือดนะคะเรามีความตั้งใจมากตอนนี้นะคะทางเหตุการณ์บ้านเมืองของเราเนี่ยถือว่า ไม่ไม่ปกตินะคะมีเกิด ภัยสงครามเกิดขึ้นซึ่งสิ่งหนึ่งในการทำสงครามครั้งนี้ก็คือการอาจจะมีการเสียเลือดเสียเนื้อเราหนึ่งประชาชนคนไทยคนหนึ่งนะคะที่เราพอจะช่วยได้เราอยาก ได้ทราบข่าวจากจังหวัดสระบุรีแล้วก็จากอำเภอเสาไห้ว่าต้องการสต็อกเลือดเพื่อเป็นเพื่อเป็น อย่างหนึ่งที่จะช่วยให้กับทหารก็ดีหรือประชาชนที่ได้รับ ภัยในครั้งนี้ก็ดีนะคะเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเราตั้งใจมากนะคะในสิ่งที่เราพอจะช่วยได้ไม่ว่าจะเป็น เรื่องใดเรื่องหนึ่งแต่เรื่องนี้เราเราถือว่ามันเป็นการช่วยชีวิตของคนไทยคนหนึ่งค่ะก็ตั้งใจมากๆค่ะในมาวันวันนี้